ครับ สวัสดีครับ ช่างยานะครับ ภูผา อันเดียวกันนะครับผม อ่า เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่นี่ เดือน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ตอนนี้มีผานว่างอยู่สี่โตนะครับ พี่น้อง อ่าสี่โตนี่บ่ทันมีเจ้าของนะครับ อ่าผานเฮ้า ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ มีใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นใบขี้เมา แต่ว่าสลักบ่ได้นะครับผม ราคา เก้าพัน บาท มีบริการส่งนะครับ อ่า ไกลๆตามระยะทางนะครับ พี่น้อง ผานซีตัวนี้บ่ทันมีเจ้าของนะครับ ฝากโทรมาเด้อพี่น้องเบอร์โทรกับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สี่ ผมอยู่อุบลนะครับ อยู่อำเภอโขงเจียม ฝนรินครับ โอกาสหน่อยนะครับ ที่สิมีผาน อ่า ไว้ก่อนอ่าพี่น้องสิโทรมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น บ่แม่นช่วงหน้ามันนะครับ ข้าวก็กำลังงามเบิดแล้ว มันจะเร่งอีกจักหน่อยพุ่นนะครับ ช่วง ช่วงก่อนข้าวสิถอก ช่วงนั้นมันเขาสิเน่าเขาสิเร่ง มันเพิ่นสิเน่าเพิ่นสิเร่งอ่าขุดมันนะครับ สั่งไปไว้ก่อนนะครับ สั่งไว้ได้ไว ช่วงนี้ สั่งมื้อนี้อาจได้มื้อนี้ก็ได้นะครับ ลองโทรมาก่อนนะครับ อ่าสำหรับวิดีโอในการขุดมันผมก็ลงไว้แล้วนะครับ ให้พี่น้องไปไล่เบิ่งเอา อ่าวิดีโอกันสิหลัง หลังๆแน่ครับ แหมฝนตกแล้วครับ อ่ะ ฝนตกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาเบิง เบิงรอยเชื่อมนะครับกะ สลักใส่สลักเก่านะครับ อ่าลืมบอกไป อ่า เปรียบเทียบกับคูโบต้าอยู่ที่อ่าสี่สิบห้าสิบแฮงพอดีนะครับ ยันมาก็สิเป็นสามสิบเก้าห้าสิบเอ็ดประมาณนี้นะครับ พิกัดประมาณนี้พอดี น้อยกว่านี้ก็บ่ดีนะครับใหญ่กว่านี้ก็บ่ดี รถไถผมที่ผมใส่เป็นรถคูโบต้า แอล สี่เจ็ด นะครับ พอดี สี่เจ็ด ห้าสิบ นะครับ สี่ศูนย์ ที่ทำงานผมก็หก มันหกหลายพี่น้องเลยบ่อยากถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้เก็บครับ กำลังพ่นสี แล้วก็ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แต่ว่าสีตัวนี้มันเป็นสีแห้งเร็ว ประมาณสิบนาทีมันก็มือแตะได้แล้วครับพี่น้อง นะ ศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่สองสี่นะครับ ช่างยาอยู่ จังหวัดอุบลนะครับอำเภอโขงเจียม ห่างจากตัวเมือง กับประมาณ ตีไปสักเก้าสิบโลนะครับ โดยประมาณนะครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับ ไก่ไก่ทรงเบิดนะครับ ถ้าไกลหลายกะ ขอบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้นะครับ ตอนนี้มีผานว่างอยู่สี่ตัวนะครับ สอบถามมาเลยนะครับ ศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่สองสี่ สวัสดีครับ